อี พี หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบห้า ศาลพิพากษาว่า บุตรจำเลย เป็นผู้ลงลายมือชื่อรับอุทธรณ์ของโจทก์ จำเลย มิได้เป็นผู้รับไว้ และไม่ได้อยู่บ้าน ไม่ปรากฏว่าจำเลยได้กระทำให้เสียหาย ทำลายซ่อนเร้นเอาไปเสีย หรือทำให้สูญหายหรือทำให้ไร้ประโยชน์ซึ่งอุทธรณ์ของโจทก์หรือยินยอมให้ผู้อื่นกระทำเช่นนั้นแต่อย่างใด จะลงโทษจำเลยตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบแปด ไม่ได้ คำพิพากษาศาลฎีกาที่ หกห้าสองห้าทับสองพันห้าร้อยสามสิบสี่ นางยอยักษ์โจทก์ นายชอชิง จำเลย โจทก์ฟ้องว่าจำเลยเป็น เจ้าพนักงานฝ่ายปกครองตำแหน่งกำนันตำบลและเป็นประธานคณะกรรมการการเช่าที่ดินเพื่อเกษตรกรรมประจำตำบล วงเล็บคชกตำบล มีหน้าที่รับอุทธรณ์คำวินิจฉัยของคชกตำบลจากคู่กรณี ส่งไปยังคณะกรรมการการเช่าที่ดินเพื่อเกษตรกรรมประจำจังหวัด เมื่อวันที่ เจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสามสิบ โจทก์นำอุทธรณ์คำวินิจฉัยของคชกตำบลไปยื่นต่อจำเลย จำเลยปฏิเสธไม่ยอมรับอุทธรณ์ดังกล่าว ต่อมาวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสามสิบ โจทก์ส่งอุทธรณ์ดังกล่าวทางไปรษณีย์ตอบรับไปให้จำเลย จำเลยได้รับอุทธรณ์แล้ว จำเลยไม่ส่งคำอุทธรณ์ของโจทก์ ไปยังประธานคชกจังหวัด อันเป็นการละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ และทำให้เสียหาย ทำลายซ่อนเร้นเอาไปเสียหรือทำให้สูญหายหรือไร้ประโยชน์ซึ่งอุทธรณ์ของโจทก์ดังกล่าว ทำให้อุทธรณ์ของโจทก์ ไม่ได้รับการวินิจฉัย ขอให้ลงโทษ ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด หนึ่งร้อยห้าสิบแปด หนึ่งร้อยหกสิบสอง เก้าสิบ เก้าสิบเอ็ด ศาลชั้นต้นไต่สวนมูลฟ้องแล้วเห็นว่าคดีมีมูลให้ประทับฟ้อง จำเลยให้การปฏิเสธ ศาลชั้นต้นพิพากษาว่า จำเลยมีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบแปด จำคุก หนึ่ง ปี คำขออื่นนอกจากนี้ ให้ยก จำเลยอุทธรณ์ ศาลอุทธรณ์พิพากษาแก้เป็นว่า ให้ยกฟ้องโจทก์ ในข้อหาตามประมวลกฎหมายยามาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบแปด นอกจากที่แก้ ให้เป็นไปตามคำพิพากษา ศาลชั้นต้น โจทก์ฎีกา ศาลฎีกาวินิจฉัยว่า โจทก์มีนายระลึกและนางสาวสำราญเป็นพยานเบิกความว่า เมื่อโจทก์ได้รับหนังสือจาก ทางอำเภอเมืองชัยนาท ให้ยื่นอุทธรณ์ต่อประธานคชก.ตำบลชัยนาทแล้ว นายระลึกได้ส่งอุทธรณ์ของโจทก์โดยทางไปรษณีย์ตอบรับไปให้จำเลย และนางสาวสำราญเป็นผู้รับไว้ ซึ่งรวมทั้งจดหมายอื่นๆอีกหลายฉบับ เมื่อรับแล้วนางสาวสำราญนำจดหมายทั้งหมด ไปวางไว้บนโต๊ะ ใต้ถุนบ้าน วันนั้นจำเลยไม่อยู่บ้าน วันรุ่งขึ้นนางสาวสำราญก็เดินทางไปกรุงเทพมหานคร เห็นว่า หลักทั่วไปของบุคคล จะต้องรับผิดในทางอาญาก็ต่อเมื่อได้กระทำ โดยเจตนา ตามประมวลกฎหมายยามาตรา ห้าสิบเก้า และ ประมวลกฎหมายยามาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบแปด บัญญัติว่า ผู้ใดเป็นเจ้าพนักงาน ทำให้เสียหายทำลายซ่อนเร้นเอาไปเสีย หรือทำให้สูญหายหรือทำให้ไร้ประโยชน์ซึ่งทรัพย์หรือเอกสาร อันเป็นหน้าที่ของตนที่จะปกครองหรือรักษาไว้ หรือยินยอมให้ผู้อื่นกระทำเช่นนั้นต้องระวังโทษ คดีนี้ได้ความแต่เพียงว่า นางสาวสำราญ บุตรจำเลย เป็นผู้ลงลายมือชื่อ รับอุทธรณ์ของโจทก์ซึ่งส่งโดยทางไปรษณีย์ จำเลยมิได้เป็นผู้รับไว้ และไม่ได้อยู่บ้าน ไม่ปรากฏว่าจำเลย ได้กระทำให้เสียหายทำลายซ่อนเร้น เอาไปเสีย หรือทำให้สูญหายหรือทำให้ไร้ประโยชน์ซึ่งอุทธรณ์ของโจทก์หรือยินยอมให้ผู้อื่นกระทำเช่นนั้นแต่อย่างใด ทั้งการลงโทษจำเลยต้องได้ความว่า จำเลยมีเจตนา กระทำตามข้อความในมาตราดังกล่าว พยานหลักฐานของโจทก์ที่นำสืบมาฟังไม่ได้ว่า จำเลย กระทำความผิดตามประมวลกฎหมายยามาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบแปด พิพากษายืน กฎหมายที่เกี่ยวข้อง ประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บุคคล จะต้องรับผิดในทางอาญาก็ต่อเมื่อได้กระทำโดยเจตนาเว้นแต่ จะได้กระทำโดยประมาทในกรณีที่กฎหมายบัญญัติให้ต้องรับผิดเมื่อได้กระทำโดยประมาทหรือเว้นแต่ ในกรณีที่กฎหมายบัญญัติไว้โดยแจ้งชัดให้ต้องรับผิดแม้ได้กระทำโดยไม่มีเจตนา มาตรา ห้าสิบเก้า วรรคสอง กระทำโดยเจตนาได้แก่กระทำโดยรู้สำนึกในการที่กระทำ และในขณะเดียวกัน ผู้กระทำประสงค์ต่อผล หรือย่อมเล็งเห็นผลของการกระทำนั้น มาตรา ห้าสิบเก้า วรรคสาม ถ้าผู้กระทำมิได้รู้ข้อเท็จจริงอันเป็นองค์ประกอบของความผิดจะถือว่า ผู้กระทำประสงค์ต่อผล หรือย่อมเล็งเห็นผลของการกระทำนั้นมิได้ มาตรา ห้าสิบเก้า วรรคสี่ กระทำโดยประมาทได้แก่ กระทำความผิด มิใช่โดยเจตนา แต่กระทำโดยปราศจากความระมัดระวังซึ่งบุคคลในภาวะเช่นนั้น จะต้องมีตามวิสัยและพฤติการและผู้กระทำอาจใช้ความระมัดระวังเช่นว่านั้นได้ แต่หาได้ใช้ให้เพียงพอไม่ มาตรา ห้าสิบเก้า วรรคห้า การทำให้หมายความรวมถึง การให้เกิดผลอันหนึ่งอันใดขึ้นโดยงดเว้นการที่จักต้องกระทำ เพื่อป้องกันผลนั้นด้วย ประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบแปด ผู้ใดเป็นเจ้าพนักงาน ทำให้เสียหายทำลายซ่อนเร้น เอาไปเสีย หรือทำให้สูญหายหรือทำให้ไร้ประโยชน์ซึ่งทรัพย์หรือเอกสารใด อันเป็นหน้าที่ของตนที่จะปกครองหรือรักษาไว้ หรือยินยอมให้ผู้อื่นกระทำเช่นนั้น ต้องระวางโทษจำคุกไม่เกินเจ็ดปี และปรับไม่เกิน หนึ่งแสนสี่หมื่น บาท